กับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผมอุ้ยโฟกัสไปที่น้องสามปอของเฮาพี่น้องเฮ็ดอีหยังล่ะพี่น้องผม
เปิดไฟ
อืม
เอาเรื่องยังกวนของกูเลย
อ่ะครับผม อ่ะ Happy birthday to you อ่ะ อ่ะเป่าพี่น้องผมบ่ดับจากสาบเป็นเทียนอีหยังล่ะเยอะนี่เหรอ
ว่าหันคือดับว่ะ ว่าหันคือดับ
เทียนอีหยังคือบ่ดับ เอาพี่น้องผมก็เป็นวันเกิดของน้องปายนะเอาเป่าเกินแก้มโผพี่น้องผมอ่ะอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
เอ้า
ถอดทีมรถไปวื้อทีมนั่น ครับผมอ่ะเปิดไฟครับผมอ่ามีน้องสาวปอเฮาน้องเปียว เจรชานีเนาะครับเนาะ อีสานบ้านไข่นุยครับผมแล้วก็ น้องดีมแล้วก็ น้องสามปอคนสุดท้ายเฮาคนที่สวยสุดตลอดการหิมละแปดแสนคือเก้าพี่น้องผมว่ามีลดราคาเด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเจอกับไลฟ์สดช่วงต่อไปพี่น้องผมตัวละสิบตัวละเศร้าก็ได้ทีมงานของเฮาเนาะบ่าวสันชัยผู้หายไงก็มาพี่น้องผมในรอบปีหนึ่งที่พอกันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้เฮ็ดหน้ายุทงยุทธาคือเก่าเนาะครับเนาะครับผมมื้ออื่น
นอนนอนท้ายก็
ครับมื้ออื่นมื้ออื่นซอยจุ บ่าวสันชัยปกติรูปอ่าบุคลิกเพิ่นต้องพิเศษโลโซพี่น้องผมผมยาวไว้หนวดเข้า กลับมาเที่ยวนี้นะทางดังคมพี่น้องผมนอนทงนอนทานอนหน้านอนไฮไลท์เนาะครับเนาะ มื้ออื่นซอยจุสู้แฟนๆเบิ่งเนาะครับผม ครับ แนวกินของเฮาก็เป็นนี่แหละพี่น้องผมเด็กรุ่นใหม่ไฟแรงเรายาบ่ต้องขึ้นน้องดิมกินเบียร์อยู่บ่ บ่จ้าเนาะครับน้องปอยดิ คือสินอนหลับ
กินทุกอย่างกินหอดแล้วโทษ
กินฮอดเราโท
เราข้าวแห้งมา
เราขาวแห้ง
มาโหลดเด้อ
มาโลดเด้อมาเด้อมาเด้อแม่นบ่ครับผม คือคือแค่เห็นน้องปอยกินนี่ก็รู้สึกว่าเป็นแฟนมีความสุขแล้วเด้ มีความสุขแล้วเด้
บ้านนี้ก็นี่ก็บ่เห็นเด้บ้าน
โฟกัสให้น้องปอยกินผู้เดียว
เอาเปิด
ครับ
เออก็จะมาเลี้ยวหา
เตี้ยน้อยผ้าลอยยังมีปัญหาพี่น้องเอาเปิดทาแม่ล่ะ เจ้าของวันเกิดอ่ามีหยังฝากฝากถึงอ่า เอฟ ซี เฮา เอฟ ซี ช่องเฮา ก็คือ
Happy birthday
ก็คือฝากช่องให้แน่
เย้ก่อนที่สอง
โอ้ มาอีกแล้วอามเฉยพี่น้องผมอาม
เค้กก่อน
เฮ้ย โอ้ยว่าเป็นแบ่งพันฮะเอ้ย อืมแดงจึงจึงพี่น้องผมอ่าสวัสดีจ้านะครับเนาะ
มันหลายใบจ้า
ครับ
มันหลายใบ
ครับผมหลายใบเข้าใจอยู่ครับ ผมเป็นพันพี่น้องผมบ่ต้องห่วง เชีย
วันนี้เสีย
อืมอธิษฐานแล้วเนาะครับเนาะอ่าเอาเอาเอา ไปพระพระเอาไปนี่
เลิกไป
พระเอาไปตัด อุ้ยพี่น้องผม เอ้า อุ้ยชิบหายสิพระเสื้อไฟไปกูเดือดกันออกมายันยาง โอ้ยตายตายบ้ามีขอโทษพี่น้องผมโอ้ยเราจะมาเสื้อไฟแบบนี้ โอ้ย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  โอ้ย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 ตายแล้วยิ้มบ่หุบเลยพี่น้องว่าได้เอ้ยเอ้ย
นี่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 สิว่าเซอร์ไพรส์ย้อนนี่ละนี่
สิบ่เสีย อย่าจับลูก บ่จับครับบ่จับก็เป็นงานมวลซืนโฮเซลพี่น้องผมเอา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 ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับก็ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองก็คือมวลซืนโฮเซลตามภาษาครอบครัวเนาะครับเนาะลูกหลาน เป็นวันเกิดของน้องสามปอพี่น้องผมเอา กะ เขาก็เสื้อไฟกันไปตามภาษาว่ามีบ่หูไปดึงเงินออกมา ผ่านแล้วครับว่าเป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆนี่เราส่วนลวด มากับมาพ่อของกินพี่น้องผมตูดกินกันดากขาดกับอีสานบ้านข่อยเองเอาข้ามโพโพลูก
อุ้ย
นี่ละมุมเข้าไปให้วัดจัดไป เอฟ ซี ช่องเฮาเฮ็ดได้ทุกอย่างพี่น้องผมนี่ เข้าไปเม่นทุกคลิป พูน บ่แซ่บแม่นบ่ครับ สุดยอดนะครับเนาะ ครับอันน้องปอยปิดคลิปให้แน่ครับผม
หวยจังมาขอสาว
เบิ่งเรียนพี่น้องผมเรียนยาวสาวออกมา
คือเบิ่งหมดพี่น้องลิ้นยาวซ้ำนี่สเต็ปลิ้นซ้ำไหนอ่ะ
สเต็ปเรียนที่ซ้ำใด ขอบคุณทุกไหลทุกสับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากผู้ใจทีมงานอีสานบ้านก็เองวันดีสวยๆน้องปอย อืม
ใบยุ่งเงี้ย
ครับลำน้ำขอไหว ขอบคุณครับ
น้ำพิงค่ะ
สวัสดี